สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ เจอกันกับก้อยอีกแล้วทางช่อง Warunee Channel นะคะ ช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นค่ะ คลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆสร้างกางเกงขาสั้นนะคะ เป็นกางเกงของวัยรุ่นเนาะ มาสร้างกางเกงตัดให้ตัดให้ลูกๆหลานๆเราใส่กันเนาะ ตัวนี้นะคะจะเป็นกางเกงเอวสูง ทรงใส่สบายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะอ้วนหรือผอมนะ เพื่อนๆสร้างตัดใส่ได้เลยนะคะ การสร้างกางเกงนะคะ ถ้าคนอ้วนนะคะ หรือว่าคนมีหน้าท้องนะคะ เพื่อนๆไปดูที่ อี พี สองสามสามนะคะวิธี การยื่นเป้า การหาเป้านะคะ เราไปดูที่ อี พี สองสามสาม สำหรับคนที่อ้วนมีหน้าท้องนะคะ ตัวนี้ของก้อยจะสร้างอยู่ที่ไซส์ เอว ยี่สิบหก นะคะ เอว ยี่สิบหก นิ้ว สะโพก สามสิบเจ็ด นิ้ว เป้าวัดใต้ขอบ นะคะ ตัวนี้เป็นเกงเอวสูงนะ เป้าวัดใต้ขอบได้ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ได้ ยี่สิบเจ็ด กางเกงยาวใต้ขอบ สิบหก นิ้ว ตรงนี้อ่ะมันขึ้นอยู่กับเราวัดตัวด้วยนะคะ ทรงกางเกงเราจะสวยไม่สวยเป้านะคะ ในสัดส่วนของเป้าเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการวัดตัวของเราด้วยนะคะ ตรงนี้สำคัญนะ ตัวนี้นะคะ กางเกงจะทรงใส่สบายในส่วนของสะโพกนะคะ บวกไปที่สองนิ้ว บวกหลวมก่อนแล้วค่อยหารนะคะ ตัวนี้ของก้อย สะโพก สามสิบเจ็ด นิ้ว บวกสองนิ้ว หารสองได้ เก้าจุดเจ็ดห้า จดตัวเลขเอาไว้ เอว ยี่สิบหก หาร ขอโทษค่ะ ก้อยพูดใหม่นะ สะโพก สามสิบเจ็ด บวกสอง ได้ สามสิบเก้า นะคะ หารสี่ ได้ เก้าจุดเจ็ดห้า จดตัวเลขเอาไว้นะคะ เอว ยี่สิบหก หารสี่ ได้ หกจุดห้า จดตัวเลขเอาไว้นะคะ ตัวนี้เราจะบวกในส่วนของสะโพกบวกก่อนแล้วเราค่อยหาร เพราะว่าเป็นกางเกงทรงใส่สบาย ไม่ใช่กางเกงใส่พอดีเชฟนะคะ ก้อยไปต่อนะ ตรงนี้นะคะ เหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆค่ะ เหมือนเดิมเราวัดจาก กระดาษตรงนี้หน้าตัวเราออกไปเลยค่ะ ห้านิ้วนะคะ เพื่อนขาวัดออกไปเลย ห้านิ้วนะ ห้านิ้วค่ะ ตีเส้น เส้นนี้เรียกว่า เส้นกลางหน้า นะคะ เส้นกลางหน้า นี่ค่ะ หรือเส้นเป้ากลางเป้าอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราวัดจากริมกระดาษลงมานะคะ สองนิ้วครึ่ง อันนี้คร่าวๆนะคะ คร่าวๆแค่นั้นเอง เป็นเส้นแนวก็คือเส้นเอวนะ อันนี้เป็นเส้นเอวนะคะ นี่ค่ะ จากนั้นนะคะ เรากำหนดความยาวกางเกง เราจะวัดกางเกงความยาวของกางเกงใต้ขอบหรือรวมขอบนะคะ ถ้าเราวัดรวมขอบอย่าลืมหักขอบออกไปนะคะ เราอยากได้ขอบเท่าไหร่เราก็หักออกไปเท่านั้น ถ้าเราวัดใต้ขอบมาไม่ต้องหักนะคะ ในส่วนของเป้า อันนี้ก้อยวัดใต้ขอบมานะคะ ในส่วนของเป้าก็วัด ไม่ได้รวมขอบนะ จากเส้นเอววัดลงมาเท่ากับเป้าหารสองนะคะ เป้าใต้ขอบหารสองตัวนี้เป้ากางเกงที่ก้อยวัดของลูกค้ามาได้อยู่ที่ยี่สิบเจ็ดนิ้วนะคะยี่สิบเจ็ดนิ้วถึงไหนเราทบสายวัดเข้าไปค่ะ ได้เท่าไหร่คะ ได้สิบสามนิ้วครึ่งสิบสามนิ้วครึ่งนะคะนี่ค่ะวัดลงมาเลยจากจุดนี้สิบสามนิ้วครึ่งนะนี่ค่ะจากเส้นเอวนะนี่ค่ะ สิบสามนิ้วครึ่ง ติ๊กค่ะยังไม่ต้องใช้นะ คนอ้วนนะคะดูที่ อี พี สองสามสามนะติ๊กเอาไว้ยังไม่ต้องใช้ค่ะวัดย้อนขึ้นมาห้านิ้วค่ะติ๊กนะคะ เป้าหารสองวัดจากเส้นเอวลงมาเท่ากับเป้าหารสองติ๊ก วัดย้อนขึ้นมาห้านิ้วติ๊กนะคะ จากจุดนี้มาจุดนี้หารสอง ห้านิ้วหารสองก็คือสองนิ้วครึ่งนะคะ ตีเส้น เส้นที่เราหารสองนะคะตีออกไปเลยยาวๆตีออกมาแบบนี้นะคะ อ่าไม่งงนะ จากเส้นเอว เท่ากับเป้าหารสองติ๊ก เราไม่ใช้นะคะเส้นนี้เส้นเป้าหารสองเราไม่ใช้นะคะแค่ทำเป็นแนวทางเอาไว้วัดย้อนขึ้นมาห้านิ้วติ๊กหารสองได้ สองจุดห้า ขีดเส้นเส้นนี้ จะเรียกว่าเส้นเป้าลึกเป้าจริงนะคะเส้นหารสองที่เราวัดย้อนขึ้นมาห้านิ้วขีดเส้นเส้นนี้เรียกว่าเส้นสะโพกค่ะ เส้นสะโพกเราได้แล้วนะคะนี่ค่ะเส้นเป้าเราได้แล้วเส้นเป้าเราขีดยื่นยาวๆออกมาเลยนะคะต่อมานะคะในส่วนของสะโพกนะคะตัวนี้คือเส้นสะโพกนะเขียนไว้เลยค่ะ สะโพก สะโพกที่เราบวกสองหารสี่ได้เท่าไหร่วัดออกไปจากเส้นกลางเป้าเส้นนี้เรียกว่าเส้นกลางเป้านะคะวัดออกไปได้เท่ากับรอบสะโพกบวกหลวมหารสี่นะคะ ติ๊กเลยค่ะ เก้าจุดเจ็ดห้า ติ๊กนะคะ ตีเส้นฉากหาเส้นเป้า นะคะนี่ค่ะ ตีเส้นฉากหาเส้นเป้าเดี๋ยวก้อยขออนุญาตต่อกระดาษนะคะเพราะว่ากระดาษก้อยไม่พอเนาะอ่าในส่วนส่วนนี้ นะคะ ความยาวเดี๋ยวค่อยต่อนะเดี๋ยวค่อยต่อ ความยาวของกางเกงนะคะวัดใต้ขอบวัดจากเส้นเอวลงมาเท่ากับความยาวกางเกงที่เรากำหนดนะคะ จากเส้นเอวเลย ของก้อยอยู่ที่สิบหกนิ้วนะ นี่ค่ะจากเส้นนี้วัดลงมาเท่ากับความยาวกางเกงสิบหกนิ้วถึงไหนติ๊กค่ะนี่ค่ะนี่คือความยาวกางเกงของเรานะคะ ตีออกไป นะคะตียาวไปเลย ตัวนี้ก็จะตัดออกไปนะนี่ค่ะคือความยาวกางเกงนะ แล้วก็จะต่อกระดาษในส่วนของด้านข้างนะเพราะว่าไม่พอค่ะขอโทษทีค่ะ นะคะ ความยาวกางเกงอยู่ตรงนี้นะ แป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งค่ะ ขออนุญาตนะ เสริมกระดาษนิดนึง โอเค นะคะ สะโพกบวกหลวมหารสี่วัดออกจากเส้นกลางเป้า นะคะ ติ๊กตีฉากลงมาหาเส้นเป้าลึกในส่วนของ สะโพกนะคะต่อมาการยื่นเป้าชิ้นหน้าตัวนี้กางเกงใส่สบายนะคะ เป้ายื่นหน้าวัดจากเส้นเป้าตรงนี้ออกมาหนึ่งนิ้วครึ่งนะคะหนึ่งนิ้วครึ่งค่ะ ติ๊กนะคะหนึ่งนิ้วครึ่งจากเส้นที่เรายื่นเป้าหน้าออกมาจากจุดนี้นะคะหนึ่งนิ้วครึ่งแล้วติ๊กจากจุดนี้มาจุดนี้ หารสองนะคะมาวัดวัดดูซิว่าได้เท่าไหร่ นะคะ วัดเลยว่าได้เท่าไหร่นะคะ จากจุดนี้มาจุดนี้นะคะ นี่เลยหารสองค่ะนะทบสายวัดเลยถ้ามือใหม่ไม่เป็นนะคะหารสองอ่าแล้วแบ่งครึ่งอยู่ตรงนี้ นี่ค่ะ เส้นนี้เรียกว่าเส้นกลางขาเส้นนำเส้นนี้สำคัญเวลาเราไปตัด วางผ้าเส้นนี้จะเป็นเส้นเกณฑ์ผ้าตามยาวนะคะเส้นนี้สำคัญขาดไม่ได้ตียาวขึ้นมาถึงด้านบนเลยนะคะเป็นเส้นขนานนะคะถ้าเพื่อนๆงงหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เงี้ยกลัวไม่กลัวไม่ได้เส้นตรงนะคะก็วัดจากริมกระดาษมาตรงนี้กี่นิ้วกี่เซนแล้วก็ตีลงด้านล่างเท่ากัน ด้านบนฝั่งนี้ก็เท่ากันนะคะตีเลยเราจะได้เป็นเส้นตรงนะคะตรงนี้ก็ไปต่อนะคะทีนี้เราจะมาโค้งในส่วนของชิ้นหน้า จากมุมตรงนี้นะคะมาสามกระเบียดนะไม่ถึงหนึ่งนิ้วนะ สามกระเบียดหรือสองเซนตัวเลขตัวเดียวกันนะคะจุดเอาไว้นะคะแล้วใช้ไม้บรรทัดหัวนกแก้วนะคะตรงจุดนี้นะโค้งวางนะ วางให้ได้ระดับค่ะนี่ค่ะ นะคะ การยื่นเป้ากางเกงคนอ้วน อี พี สองสามสามนะคะอ่านี่เลยนี่ค่ะ เราก็โค้งตามนี้เลยนะ นี่ค่ะ ในส่วนของการยื่นเป้าหน้านะคะ ต่อมาในส่วนของเอวด้านหน้าปรับลงมานะคะ ครึ่งนิ้วนะคะปรับลงครึ่งนิ้วค่ะปรับเข้าครึ่งนิ้วนะคะทุกอย่างครึ่งนิ้วนี่ค่ะเป็นแบบนี้นะตีเส้นที่เราปรับลงและปรับเข้าหาเส้นสะโพกชิ้นหน้าตีลงหาเส้นสะโพกนะคะเพื่อนๆอย่าทำผิดนะ สูตรนี้กางเกงทรงสูตรนี้นะใส่สวยนะคะใส่สวยนะเพื่อนๆพยายามดูหลายๆรอบนะคะ จุดเอาไว้ต่อมาในส่วนของเอวนะคะเอวที่เราหารสี่ เอวยี่สิบหกหารสี่ของเพื่อนๆเท่าไหร่ก็ใช้ตัวเลขของเราของก็ยี่สิบหกหารสี่ได้ หกจุดห้า ทีนี้เราก็จะวางเอียงในส่วนของเอวที่เราวางลงมาจากจุดนี้ครึ่งนิ้วถูกไหมเนี่ยค่ะ หกจุดห้า ถึงไหนเราเอียงซินี่ค่ะเอียงแบบนี้นะคะ อ่ะติ๊กค่ะ กางเกงตัวนี้จีบด้านหน้า จะใหญ่ นะคะฉะนั้นก็จะบวกจีบในการทำเกล็ดตรงนี้บวกเกล็ดออกไปหนึ่งนิ้วครึ่ง นะคะหนึ่งนิ้วครึ่ง หนึ่งนิ้วครึ่งสองนิ้วก็ได้ได้หมดนะคะได้หมดนะได้คำนวณซิตัวนี้ก็จะบวกไปที่หนึ่งนิ้วครึ่งนะนี่ค่ะ นี่ค่ะ ตีเส้นคร่าวๆนะคะ นะคะ ในจุดนี้เราจะบวกไปหนึ่งนิ้วครึ่งหรือสองนิ้วก็ได้ได้หมดนะแล้วเราก็ จะมาแบ่งครึ่งในส่วนของหนึ่งนิ้วครึ่งตรงนี้มาใส่เกล็ดตรงนี้นะคะว่าข้างละเท่าๆกันหนึ่งนิ้วครึ่งเราก็หารเลย ข้างละเท่าไหร่นะคะตรงจุดนี้นะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ในส่วนของ ตีหาเส้น ตีเกล็ดตรงนี้หาเส้นเป้านะคะเพื่อนๆขาเห็นไหมนี่เลย เนี่ยเนี่ยหาเส้นเป้าเห็นไหมเอ่ย นะนี่ค่ะ ตรงนี้เราจะไปรีดจีบเนาะ อ่าแล้วก็เราก็วัด อ่าวัดลงมาสักประมาณหนึ่งนิ้วจากจุดนี้ เดี๋ยวแต่งจีบก่อนนะอ่าพับเลยนะคะนี่ค่ะพับเลย นี่นะเดี๋ยวเราจะแกะออกเพราะว่าเวลาเราไปเย็บนะคะเย็บด้ายห่างตรงนี้เราจะรีดเป็นแนวก็คือตีเส้นหาเส้นเป้านะคะตรงนี้เส้นสะโพกเนาะโค้งเอวนิดหน่อยนะคะโค้งเอวนะนี่ค่ะ ใช้ไม้บรรทัดโค้งเราโค้งเอวให้สวยงามนะคะ นะคะโค้งเอวเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะตรงจุดนี้ที่เราโค้งเสร็จแล้วเรียบร้อยวัดลงมาหนึ่งนิ้วนะคะเราเย็บล็อกจีบนิดหน่อยนะคะ วัดลงมาหนึ่งนิ้วหรือหนึ่งนิ้วครึ่งก็ได้แล้วแต่เรานะได้หมดนะไม่ผิดนะคะได้หมดจ้ะ เราเย็บล็อกตรงนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยปล่อยด้ายห่างนะจากจุดนี้ลงมาเราปล่อยด้ายห่างเนาะแล้วเราก็ไปรีดให้เรียบแล้วเราค่อยแกะด้ายออก ตรงนี้เราโค้งเสร็จแล้วเรียบร้อยนะเราจะมาโค้งเส้นเอวหาเส้นสะโพกแบบนี้นะคะวางไม้บรรทัดนะคะ นี่เลย จุดนี้เป็นหลักดูดูสังเกตไม้บรรทัดนะ เลื่อนหาเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะคะเพื่อนๆขาเราเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนี่ค่ะนี่เลยนี่ค่ะให้เขาระนาบกันสังเกตนะ นี่เลยนะคะถึงจุดนี้ ในส่วนของชิ้นหน้าเสร็จแล้วนะเสร็จแล้วนะคะ นะต่อมาเราจะมาทำชิ้นหลังชิ้นหลังก็จะใช้สีแดงนะนี่ค่ะชิ้นหลังก็จะใช้สีแดง ในส่วนของเป้ายื่นหลังนะคะวัดต่อจากเป้ายื่นหน้าที่เราขีดแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะตรงจุดนี้นะต่อจากตรงนี้ วัดออกมาสองนิ้วครึ่งค่ะ ติ๊กนะคะคนอ้วนอยู่ที่ อี พี สองสามสามนะคะการยื่นเป้าตรงนี้จะไม่เหมือนกันนะแตกต่างกันนะ จากจุดนี้วัดออกมาสองนิ้วครึ่งค่ะตีเส้นนิดหน่อย นะคะ แล้ววัดลงมาครึ่งนิ้วค่ะติ๊กเข้มๆนะคะในส่วนของเส้นกลางเป้าตรงนี้เพื่อนเห็นไหมนี่ค่ะกลางเป้าจากจุดนี้นะคะวัดเข้ามาครึ่งนิ้วนี่ค่ะ ครึ่งนิ้วนะคะ ติ๊กหาแล้วเราตีเส้นจากจุดนี้หาเส้นที่เราปรับลงมาครึ่งนิ้วนะคะอันนี้ชิ้นหลังนะคะเพื่อนๆต้องทำอย่างนี้นะกางเกงจะได้ไม่เข้าวินนะนี่ค่ะ นะคะจากจุดนี้วัดมาครึ่งนิ้วติ๊กเข้มๆต่อมาในส่วนของ ชิ้นหลังวัดจากชิ้นหน้าที่เราสร้างเสร็จแล้วเรียบร้อยที่เราปรับเข้ามาครึ่งนิ้ว นะคะจากจุดนี้ ครึ่งนิ้วเริ่มวัดจากจุดที่เราปรับเข้ามาครึ่งนิ้วนะคะออกไปหนึ่งนิ้วครึ่งค่ะนะคะจากจุดนี้นะออกไปหนึ่งนิ้วครึ่งค่ะติ๊กเข้มๆ ตีเส้นฉากลงหาเส้นที่เราวัดเข้ามาครึ่งนิ้ว ด้านบนตีขึ้นไปยาวๆนะคะยาวไว้ก่อน ค่อยว่ากันตีแบบนี้เพื่อนๆอย่าลืมนะคะชิ้นหลังตีหาเส้นเป้าลึก ชิ้นหน้าตีเข้าแล้วตีเส้นหาเส้นสะโพกอย่าตีผิดเส้นนะคะเดี๋ยวกางเกงเสียทรงนะคะพอเราตีเส้นแบบนี้เสร็จแล้วนะคะตีเส้นแบบนี้เสร็จแล้วทีนี้เราจะมาโค้งในส่วนของเป้า หลังเหมือนกันกับชิ้นหน้าก็คือจากมุมตรงนี้วัดวัดฉากมาประมาณสามกระเบียดหรือสองเซนตัวเลขตัวเดียวกันติ๊กเอาไว้เข้มๆนะคะเราจะโค้งเป้ายื่นหลังนะคะนี่ค่ะตรงเส้นนี้นะนี่ค่ะ ใช้ไม้บรรทัดหัวนกแก้วนะคะหรืออยู่เคิร์ฟก็ได้ที่เรามีตรงจุดนี้นะวาง ให้จุดที่เราวัดขึ้นมาสามกระเบียดหรือ สองเซนตัวเลขตัวเดียวกันนะคะเอาเลย นะคะวางให้ได้ระดับก่อนแล้วเราก็โค้งเลยนะนี่ค่ะให้ได้ลักษณะนี้ นะคะ โค้งเสร็จแล้วเรียบร้อยเราจะมาเช็คเป้านะคะวิธีเช็คเป้าเป้ากางเกงที่เราวัดได้ ใต้ขอบเท่าไหร่นะคะของก็ยี่สิบเจ็ดนิ้วของก็ยี่สิบเจ็ดนิ้วเราจะวัดเป้าหน้าก่อนนะคะเราจะวัดในส่วนของเป้าหน้าก่อนแล้วจะมาต่อมาตามด้วยเป้าหลัง ตั้งสายวัดนะคะหลักนิ้วอยู่ตรงนี้ ตั้งนะคะเริ่มชิ้นหน้าตั้งเลยนะคะ ตั้งเส้นที่เราขีดเข้ามานะคะถึงตรงนี้ชิ้นหน้าอยู่ตรงนี้ถูกไหมถึงตรงนี้เสร็จหยิบเลยมาเริ่มต่อจากชิ้นหลังตรงนี้นะคะ นี่ค่ะวนเลยค่ะตามเส้นที่เราขีดเลยสีแดงนะคะ เป้าใต้ขอบของก็ยี่สิบเจ็ดนิ้วถึงไหนติ๊กตรงนั้นนี่ค่ะถึงไหนติ๊กตรงนั้นเลยนี่ค่ะติ๊กเลยของเพื่อนๆถึงไหนเป้าเท่าไหร่ติ๊กตรงนั้นนี่คือ เป้ายื่นหลัง ในชิ้นส่วนของอาการสูงของ หลังนะชิ้นหลังนะตรงนี้นะอ่าเราวน ชิ้นหน้าก่อนถึงตรงนี้ค่ะหยิบเชือกวัดมาเริ่มต่อจากตรงนี้วนมาเป้าของเรากำหนดที่เท่าไหร่ถึงตรงไหนติ๊กเลยนะคะถึงตรงไหนติ๊กเลยเสร็จแล้วนะคะในการ หาเป้านะคะต่อมาในส่วนของสะโพกชิ้นหลังนะคะสะโพกชิ้นหลังเราบวกหลวมหารสองตั้งแต่แรกแล้วนะไม่ต้องไปบวกอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะไม่ต้องไปบวกอะไรเพิ่มเติมแล้วนะสามสิบเจ็ดบวกสองหารสี่ได้ เก้าจุดเจ็ดห้า วัดจากเส้นสีแดงอย่าวัดผิดเส้นนะคะจากเส้นสีแดงนะชิ้นหลังนะอย่าวัดผิดเส้นนะคะ เก้าจุดเจ็ดห้า ถึงไหนติ๊กเลยนะคะ ตีเส้นฉากหาเส้นเป้าให้เกิดเส้นลักษณะนี้นะคะต่อมาในส่วนของเอวด้านหลังนะคะวัดเอียงหาเส้นเอวเส้นนี้คือเส้นเอวถูกต้องไหมคะ ที่เราร่างขึ้นมาแต่ตอนแรกก็คือเส้นนี้คือเส้นเอวนะที่เราวัดจากริมกระดาษลงมาสอง สองนิ้วครึ่งพอประมาณเราขีดเส้น เราเอียงนะคะ นะคะเอียงนะคะเพื่อนขาเอียงเอวยี่สิบหกหารสี่ได้ หกจุดห้า อ่ะ หกจุดห้า ถึงไหนอ่ะติ๊กนี่ หกจุดห้า ถึงตรงนี้วัดเอียงลงไปหาเส้นเอวนะ หกจุดห้า ถึงตรงนี้ชิ้นหลังนะอันนี้ชิ้นหลังหลังจะไม่ทำจีบนะคะจะทำเกล็ดเล็กๆนะคะบวกเกล็ด ไปหนึ่งนิ้วนะคะอ่าบวกเกล็ดไปหนึ่งนิ้วติ๊กอ่าบวกเกล็ดไปหนึ่งนิ้วติ๊ก โค้งหาเส้นเอวหาเส้นสะโพกแบบนี้นะคะในส่วนของชิ้นหลังนี่ค่ะ ต่อมานะคะ เราโค้งเสร็จแล้วเรียบร้อยเอวตรงนี้เรากำหนดแล้วเรียบร้อยนะคะอ่าบางจากจุดนี้นะคะกรีดคร่าวๆก่อนนะคะคร่าวๆจากจุดนี้มาหาจุดที่เราบวกเกล็ดชิ้นหลังแล้วเรียบร้อยวัดว่าได้เท่าไหร่แล้วหารสองนะคะอ่าวัดสิของก้อยตัวนี้ได้เจ็ดนิ้วครึ่งเจ็ดนิ้วครึ่งหารสองจะได้สามนิ้ว กับสามกระเบียดนะคะก็ถึงตรงไหนได้ตรงนี้อ่าตรงนี้ เราตีเส้นขนานลงมานะคะตรงนี้สามนิ้วสามกระเบียดตีสีแดงนี่คือชิ้นหลังนะคะเพื่อนขาเนี่ยค่ะตีลงมาเป็นเส้นขนานสีแดงชิ้นหลังนะนี่ค่ะแล้ววัดจากเส้นเอวที่เราได้เส้นเอวหลังใหม่ก็คือสีแดงตรงนี้วัดลงมาสี่นิ้วประมาณสี่นิ้วค่ะ เราบวกเกล็ดไปหนึ่งนิ้วถูกต้องไหมคะเราแบ่งครึ่งข้างละเท่าๆกันก็คือข้างละครึ่งนิ้วนะนี่ค่ะ ตีเส้นค่ะหาเส้นที่เราวัดลงมาสี่นิ้วค่ะ อันนี้เราจะได้เอวด้านหลัง เสร็จแล้วแต่งเกล็ดค่ะขีดแต่งเกล็ดโค้งเอวให้สวยงามนะคะ นะคะดูมาดูนี่นะนี่ค่ะ โค้ง นะคะนี่ค่ะ ให้เขาเป็นเส้น โค้งจะไม่ใช้เส้นตรงทีเดียวในส่วนของ นี่ค่ะเส้นดินสอชิ้นหน้า สีแดงชิ้นหลังนะคะเพื่อนๆไม่งงนะเราจะต้องทำสัญลักษณ์ของเราเองนะคะตรงนี้เพื่อนๆจะบ่นนะว่าทำไมไม่ทำชิ้นหน้าชิ้นหลัง คนละแผ่นตรงนี้สูตรนี้ที่ก้อยเรียนมานะเคยที่เคยศึกษามาเนี่ยมันทำแบบนี้มัน มันเป๊ะกว่า นะคะมันเป๊ะกว่าเพราะเรามี พื้นฐานตรงนี้อยู่แล้วอะเรามีโครงอยู่แล้วอะนะคะตรงนี้พยายามเพื่อนๆพยายาม ดูหลายๆรอบจะเข้าใจนะคะพอในส่วนของด้านข้างนะคะตรงนี้มันเป็นทรง A เราจะตีออกไป เป็นทรง A นะคะอันนี้เป็นเส้นฉากถูกไหม อ่าเป็นเส้นฉาก เนาะ เส้นตรงวัดออกไปเลยค่ะหนึ่งนิ้วครึ่งก็ได้ อยากได้ A มาก A น้อยเราก็ตีออกไปมันขึ้นอยู่กับเรานะคะตีบานออกไปเลย จากเส้นสะโพกเลยนะคะตรงนี้อันนี้เส้นสะโพกอันนี้เป้าลึกนะ ตีให้เข้าออกไปเลยดีดออกไปเลยค่ะตามเส้นสะโพกเนี่ย นี่ค่ะ จะได้ทรงกางเกงสวยหน่อยในส่วนของชิ้นหลังนะคะอ่าเดี๋ยวก็ขออนุญาตนะ ต่อนิดนึง เส้นจะได้ไม่ขาดไม่หายนะคะ พอเราขีดในส่วนของชิ้นหน้าออกไปแล้วเราก็ ดูเส้น ชิ้นหลังเส้นนี้นะคะให้เท่าๆกันดีดออกไปให้เท่ากัน อ่าวัดตรงนี้กี่นิ้วอ่าหนึ่งนิ้วตรงนี้ก็ออกไปหนึ่งนิ้ว แค่นี้เองเพราะว่าเรามีชิ้นหน้าเป็นหลักอยู่แล้วนะคะนี่ค่ะ ในการดีดข้างของกางเกงขาสั้นนะคะในส่วนของข้างขาขอโทษค่ะขาด้านในนะคะ เพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมเขาจะไม่ตีเยอะ กางเกงเขาจะเป็นทรง เอ แบบผู้หญิงนะตรงนี้ตีเส้นตรงลงมานะคะเพื่อนขาตรงปลายขาตรงนี้ ขาด้าน อ่านี้เป็นเส้นตรงนะ อ่าก็ตีเป็นเส้นตรงนะคะในส่วนของขาชิ้นหน้าด้านในวัดเข้ามาหนึ่งนิ้วค่ะเพื่อนขาหนึ่งนิ้วจากเส้นตรงตีเส้นอ่าเอาเส้นนี้ นี่ค่ะ ชิ้นหลังเหมือนกัน ชิ้นหลังก็เหมือนกัน อันนี้ตีเส้นตรงนะคะเพื่อนขาอันนี้เส้นตรงนี่เลย จากเส้นเป้าเนี่ยตีเส้นตรงวัดเข้ามาเก็บเข้ามาเลยหนึ่งนิ้วนะคะ ทำไมต้องเก็บไม่เก็บก็ได้นะแต่ว่าเก็บการเก็บเข้ามาก็ว่าสวยกว่านะคะนี่ค่ะ ในส่วนของขาด้านในทีนี้เรามาเช็คนะคะเพื่อนขาจะมีปัญหาเพื่อนๆมือใหม่แต่ถ้าเป็นช่างเขาจะเอาอยู่เหลือเขาก็เอาอยู่นะเช็คชิ้นหน้าซิจากเป้าตรงนี้หาปลายขาว่ากี่นิ้วกี่เซนตรงนี้ห้านิ้วครึ่งชิ้นหลังเช็คซิว่าหาปลายขาตรงนี้กี่นิ้ว นะคะเช็คเลยว่ากี่นิ้วกี่เซน เราจะปรับในขาสั้นเนี่ยนะคะเราจะปรับในส่วนขาข้างไหนที่ยาวขึ้น ส่วนตัวก้อยนะอันนี้ส่วนตัวก้อยนะแต่ก็ไม่รู้ว่าช่างพี่ๆท่านอื่นๆยังไงแต่ถ้าส่วนตัวก้อยเวลาก้อยทำกางเกงขาบานเนี่ยอย่างเงี้ยขาทรงอย่างเงี้ย ในแนวในขาด้านในเนี่ยถ้ามีการขาเหลือหรืออะไร ชิ้นใดชิ้นหนึ่งเหลือไปเนี่ยก็จะเก็บขึ้นเลย จะเก็บหา ข้างที่สั้นกว่านะคะจะไม่มีการปรับลงอันนี้นะะก็จะเอาชิ้นหลังเป็นหลักนะจากชิ้นหลังมาหาปลายขากางเกงตัวนี้กี่เซนกี่นิ้วตัวนี้ชิ้นหลังสี่นิ้วครึ่ง สี่นิ้วสามกระเบียดไม่ใช่สี่นิ้วครึ่งของก้อยสี่นิ้วสามกระเบียดจุด ทีนี้จากชิ้นหน้าตรงนี้วัดลงไปให้ได้สี่นิ้วกับสามกระเบียดตรงไหน ออยู่ตรงนี้นี่ค่ะเส้นนี้ไม่เอาในส่วนของชิ้นหน้าปรับ หาเส้นที่ชิ้นที่ ยาว ปรับเส้นที่ยาวขึ้นหาเส้นที่ สั้นนะคะอ่านี้ชิ้นหลังนี่ค่ะ เป็นเส้นนี้แทน นะคะในการทำกางเกงขาสั้นนะคะมันจะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆของช่าง ที่เรามาเล่าให้กันฟังนะคะเพื่อนค่ะนี่ค่ะ อันนี้ชิ้นหลังนะคะ ตัดออกไป นะคะ จะเป็นทรง เอ ดีดข้างนะคะของวัยรุ่นเขาใส่กันทีนี้ในส่วนของข้างขานะคะเราดีด เอ ออกไปอ่ะหนึ่งนิ้วหรือหนึ่งนิ้วครึ่งเนี่ย ตรงนี้เราจำเป็นจะต้องปรับ ขึ้นนิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะสักนิดหนึ่ง ถ้าเราไม่ปรับเวลาเราต่อข้างอ่ะมันจะแหลม นะคะเพื่อนๆสังเกตนะ ขออนุญาตหมุนกระดาษนะคะตรงนี้เราต้องปรับขึ้นมานิดหน่อยในส่วนของตรงนี้อ่าหมุน ขาตรงนี้เป็นชิ้นหน้าตรงนี้เป็นชิ้นหลังเนาะปรับชิ้นหน้าก่อนนะคะปรับชิ้นหน้าขึ้นเท่าไหร่เอาเรียวประมาณนี้ขึ้นมานะคะชิ้นหลังเท่ากันประมาณนี้ค่ะ นี่เลยนะคะ ขากางเกงเราจะได้ไม่แหลมเวลาเราต่อนะอันนี้ค่ะ ต้องเก็บเขาขึ้นต่อมาในส่วนของซิปด้านหน้านะคะซิปนะก็ขออนุญาตเอียงค่ะ นะคะ จากจุดนี้วัดมาประมาณเจ็ดนิ้วหรือแปดนิ้วก็ได้หรือประมาณเส้นสะโพกก็ได้แล้วแต่เรานะคะตีเส้น นะคะ จากจุดที่เราวัดเข้าไปนะคะวัดออกมา ประมาณสามกระเบียดนะ นี่ค่ะ ตีเส้น แล้วก็ขีดโค้งแต่งเลยนะคะ แต่งเอาก็ได้นี่ค่ะ ซิปนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือชิ้น ชิ้นหน้านะคะซิปหน้า ตามแบบเป๊ะเลยนะนี่ค่ะ สามกระเบียดที่ก้อยขีดให้นี่คือก้อยเผื่อเหลือแล้วนะ นะคะ เดี๋ยวนะคะ นี่เลยเห็นไหมเนี่ยเวลานั้นเราก็จะพับเป็นลิ้นในการติดซิปนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะคือชิ้นหน้าชิ้นหลังคือสีแดงนะเดี๋ยวก็จะบอกวิธีวาดกระเป๋านะ ขอบเราไปขีดด้านนอกนะคะเพื่อนๆขาไปขีดขอบด้านนอกนะเพราะว่าเราสร้างใต้ขอบนะคะในส่วนของชิ้นหน้าที่เราจะทำกระเป๋านะคะ วัดจากเส้นเอวลงมาหนึ่งนิ้วค่ะ กระเป๋าข้างแบบไม่เอียงไม่เฉนะหนึ่งนิ้วนะคะกระเป๋ากว้างอยู่ที่ห้านิ้วค่ะ นี่ค่ะก้นกระเป๋านะคะก็ใช้ เป้าเป็นหลัก เส้นเป้าเป็นหลักก้นกระเป๋าจะอยู่อย่าให้ลึกเกินนั้นนะกางเกงขาสั้นเดี๋ยวเขาแลบไปไม่สวยนี่ค่ะแล้วก็ใช้เส้นกลางขาเราตีในแนวของสะโพกนี่ค่ะอ่านี่ค่ะประมาณนี้นะคะนี่คือในส่วนของกระเป๋า เราจะโค้งตรงนี้หน่อยนะเพราะว่าเราจะไม่ให้เข้าตรงตะเข็บข้างในส่วนของข้างตรงนี้มันจะทำให้กระเป๋ารั้งและตึงนะคะให้ขีดโค้งเบ้าแบบนี้นะในการวาดกระเป๋านะคะ แบบนี้เลย นะคะ เส้นนี้เป็นหลัก เสร็จแล้วนะคะเพื่อนขาวิธีสร้างกางเกงขาสั้นกางเกงแฟชั่นของเด็กๆเนาะ หวังว่าคลิปที่ก้อยทำคงจะเป็นประโยชน์ ไม่มากก็น้อยนะคะดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ